รงการขับเคลื่อนเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อำเภอโพนพิสัย บ้านข้องไก่ หมู่ที่ ห้า ตั้งอยู่ในตำบลชุมช้าง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย พื้นที่ทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ ประชากร หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน สี่สิบห้า ครัวเรือน พื้นที่เพื่อการเกษตรทั้งหมด หกร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ สามสิบสาม ครัวเรือน แบ่งเป็นนาข้าว หกร้อยสิบเจ็ด ไร่ ผลไม้ไม้ยืนต้น สี่ ไร่ และพืชไร่พืชผักไม้ดอก สิบ ไร่ สินค้าเกษตรที่สำคัญของหมู่บ้านคือข้าว เกษตรกร สามสิบสาม ราย พื้นที่ปลูก หกร้อยสิบเจ็ด ไร่ ผลผลิต เก้าร้อยยี่สิบหก ตัน ราคาผลผลิตเฉลี่ย หนึ่งหมื่น บาทต่อไร่ ต้นทุนการผลิตเฉลี่ย เจ็ดพัน บาทต่อไร่ แหล่งตลาดรองรับสินค้าเกษตร โรงสีเจริญชัยจำกัด ระยะทางจากหมู่บ้าน สิบ กิโลเมตร เกษตรกรในชุมชนนำข้าวมาแปรรูปเป็นข้าวหลาม เพื่อสร้างรายได้สร้างอาชีพ ข้าวหลามสูตรโบราณหอมหวานมันกำลังดีเป็นสินค้าเด่นของชุมชน